ายมีเธอน่ะดีตรงที่เรารักกันและเข้าใจ จะทำให้ฉันปวดหัวแค่ไหนก็ไม่เป็นไร จะยุ่งจะ
เฮ้ย คุณลุง
ไอ้หมอเบือก
สวัสดีครับ
ไปเลย มาทางไหนกลับไปทางนั้นเลยแล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก
คุณลุงครับคือ ผมจะมา
ไม่ต้องพูด แล้วแกเลิกยุ่งวุ่นวายกับหลานสาวฉันสักที ฮะ โถ่เอ้ยฉันนี่มองคนไม่เคยผิดเลย นายไม่เข้าท่านี่ มีคู่มั่นคู่หมายแล้ว มายุ่งกับน้ำอีกทำไม ฮะ
เฮ้ย คุณลุงพูดอะไรครับ ผมเปล่านะครับ
เปล่าเหรอ ยังจะเปล่าเหรอหรือว่าฉันไม่รู้เหรอ คู่มั่นของนายน่ะชื่อคุณมี่
คุณมี่ คุณลุงรู้ได้ไงอ่ะ
<laughs> เห็นนะ สุดท้ายนายก็ยอมรับละ
ใช่ครับไม่ใช่
น้ำน่ะเคยเสียใจมาแล้วครั้งหนึ่งก็หมอหมาเจ้าชู้อย่างนาย ฉันจะบอกให้นะอย่าฝันไปเลยว่าฉันจะยอมให้น้ำเนี่ยเสียใจเป็นครั้งที่สองอีก
พี่ชน คุณหมอพี่ชนเป็นคนโทรบอกคุณลุงใช่ไหมครับ
แล้วทำไมต้องรู้ด้วย กลับไปเลย กลับไปเลยแล้วอย่ากลับมาที่นี่อีก แล้วก็เลิกวุ่นวายกับหลานสาวฉัน ไม่งั้นแล้วก็ นายโดนดีแน่
โถคุณลุงครับคุณลุงฟังเดี๋ยวผมไม่ได้ทำอะไรเลยคุณลุง
หนึ่ง สอง
อ๋อ
ฉันนับถึงสามนะแล้วถ้านายไม่กลับไปแล้วก็ฉันจะแถมลูกกระสุนในนี้ด้วย
คุณลุงฟังผมนิดนึงไม่ได้เหรอครับ
สองครึ่ง
ครับครับครับไปแล้วครับคุณลุงครับไปแล้วครับโอ๊ย คุณลุงฟังผมสักนิดนึงได้ไหมครับนะโอ้ครับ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 พอไม่ได้
สาม ไป กลับไปทางนู้นไม่ใช่ทางนี้กลับไป
ครับครับ
ทางนู้น
ครับครับ
ไอ้หมอเบิร์กนี่มันโง่จริงๆฮะ ปืนเด็กเล่นมันก็กลัวเว้ย นี่จะได้เข็ดสมน้ำหน้า
อภิชน เป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณ
แกอย่าลืมดีว่า ตอนนี้หมออภิชนเขาจีบคุณน้ำแข่งกับแกอยู่ ถ้าแกมัวแต่เป็นอย่างนี้แกไม่กล้าเนี่ย แล้วเกิดหมออภิชนฆ่าไปรับประทานขึ้นมาแกจะเสียใจนะเว้ย
เออ ฉันรู้แล้ว
คนไม่มีมารยาท หน่อย ปากดีนักมึง ฮัลโหลอ๋อ <laughs> น้ำไม่อยู่ครับ โทรศัพท์เขาลืมไว้ มีอะไรสั่งไหมฮะ ฮัลโหล แล้วใครพูดอ่ะ
คือ ผม
เฮ้ยไอหมอเบือก ถ้าแกจะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย ฉันจำแกได้นะไอหมอเบือก อย่าให้เจอหน้ากันแล้วกัน
ไง แองเจิล
คุณน้ำ
อ้าว คุณหมอ มานั่งทำอะไรแถวนี้ล่ะคะ
คือ ผม
<laughs> ไงแองเจิลสวัสดีคุณหมอหรือยัง สวัสดีคุณหมอหรือยัง
แองเจิล
นี่ แองเจิลอย่าดื้อสิสวัสดีคุณหมอก่อนแองเจิล
คุณน้ำเลี้ยงแองเจิลนี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะครับ
คุณหมอพี่ชนให้มานะคะ ไม่เอาไม่กิน
คุณหมอพี่ชนให้มา แทนดุกดิกเหรอครับ คุณน้ำคงลืมเจ้าดุกดิกไปแล้ว
ไม่หรอกค่ะ ยังไงยังไงน้ำก็ไม่ลืมเจ้าดุกดิก น้ำยังหวังนะคะ ว่าสักวันเจ้าดุกดิกจะกลับมาหาน้ำ น้ำยังจำได้นะคะที่ตรงเนี้ย น้ำเคยมาวิ่งเล่นกับเจ้าดุกดิกนะคะ ดุกดิกชอบมากเลย ดุกดิกเป็นยังไงบ้างก็ไม่ทราบนะคะ
ดุกดิกต้องปลอดภัยครับ คุณน้ำเชื่อผมเถอะ
น้ำก็อยากจะเชื่ออย่างนั้นค่ะ คุณหมอทานข้าวหรือยังคะน้ำเชิญที่บ้านดีกว่า
เฮ้ย ไม่นะครับคือถ้าเกิดผมไปเดี๋ยวก็เหมือนตอนเย็นที่ผม
อ๋อ นี่คุณหมอไปบ้านน้ำมาแล้วเหรอคะ
คือ ผม ผมจะเอาภาชนะไปคืนนะครับ
อ๋อ
นี่ครับ ผมซักสะอาดแล้วครับคุณน้ำ
ค่ะน้ำเชื่อค่ะ
ไงแองเจิล เล่นมากเหนื่อยเราฮะ
แองเจิลมันคล้ายดุกดิกนะคะ
ครับ
แต่ก็ไม่เหมือน ยังไงยังไงก็ไม่เหมือน
พี่น้ำครับ ผมอยากกลับบ้านแล้วมารับผมที
แจมอะไรฉันว่าวันนี้มันไม่น่าเล่นเลยนะ ใจฉันไม่ค่อยดีเลยวันนี้ นี่น้องแจมฉันว่าเรา นี่น้องแจมฉันว่าเรา
โอ๊ย พี่อยากจะปอดแหกนักเลยนะ
แต่ว่าผัวนางไฝมันเป็นตำรวจนะ
แล้วทำไม
มันจับได้ว่าเราเนี่ยซ่อนไพ่กันสองคน
ฮะ ซ่อนไพ่
แกกับฉันไม่ติดคุกกันหัวโตแน่หรอก
คุณนายมาช้าจริงๆเลยกำลังรอ อ้าวนี่ดุกดิกจะมานั่งเฝ้าทำไมนี่ขาไพ่ฉันนะไม่ใช่ขโมยเขาไม่เคยมาขโมยเลยนะยะ นะว่าทำตาปิ๊บปิ๊บมันมองหน้าด่าฉันหรือเปล่าเนี่ย
จะไม่รู้เหรอ
นี่
หมาแก่
นี่อย่าไปสนใจอย่าไปสนใจ หมาสกปรกไปเข้าไปเข้าไปนะอย่าไปสนใจมันเชิญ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 นางเต่ามันรอเธออยู่ตั้งนานแล้วไปเลยไปเลย ดุกดิกฉันบอกให้ไป เนี่ยนางดุกดิก จะไม่ไปใช่ไหมว่าแล้วยังจะมาอีก มา ไปไปขอโทษ แกจะไปไหมจะไปไหม อย่าไปฉันเห็นหน้าอีกนะ ไอ้หมาบ้าไป
เฮ้ยเมียจ๋าหมดตัวแน่เลยคราวเนี้ยเราจะช่วยเมียจ๋ายังไงดีนะเนี่ย
อะไรเนี่ยมันได้มา จ่าย ยังไงเมื่อกี้แกค้างกันคนละ20ไงก็เอาไป เดี๋ยว ไอ้ดุกดิก เองนั่งมานั่งหน้าประตูทีไรค่าเสียทุกทีเลย
พานหมาอีกแล้ว
ก็มาจริงๆนี่
เล่นเล่นพานหมาเอาเร็วๆๆแจกแจกแจกเร็วๆช้าๆอย่าช้าๆสิ
ไป อย่าพานหมาสิไอ้ลูกเด็กบอกให้ไป ไป ไป
แล้ว
นี่
น้องไฟ
ทำไม
เฉียวหน้าไปนิดเดียวเอง
อ่ะก็ดุกดิกมันอยู่เธอได้กัน
ก็ทำไมอ่ะทำไมแล้วทำไมแล้วพานเหรอ
ฉันอยากจะได้บ้าง
แจก
นี่
จ๋ามีบุญคุณกับเรานะ ช่วยเมียจ๋าก็เหมือนช่วยจ๋านั่นแหละ เอาไงดีนะ ไม่ช่วย ช่วย ไม่ช่วย
พันเดียว
อุ้ยนางคนนี้นี่ ไม่เห็นของเลยเลยไงมัน2 สลึงเนี่ยให้ฉันพันเดียวจะบ้าเหรอ
นี่นางไฟพันเดียวก็เอาเถอะแล้ว
บ้าเหรอ
มีเงิน
บ้าเหรอบ้าเหรอ
น่ะจะได้แก้ตัวนะ
นี่ก็บ้า
เฮ้ยแกจะไม่ไถ่หรือไงแล้วจะเอาไหม เอานะนางไฟ
กูก็บ้า ก็
ก็แค่นั้นแหละ ช้าๆเสียเวลา
ของ2,000 เรื่องมาก
เร็วๆๆ
ไป นับค่ะเอาไม้แรกด้วย หายไป200
ก็หักเมื่อกี้นี่ไงโอ้ใช่แกติดเขาไง200อ่ะจำไม่ได้เหรอค้างเขาไว้อ่ะ
คอมพิวเตอร์นางคอมพิวเตอร์
เร็วๆแจก
เอาแรก
มาเวลายุ่งจังเลย
ไปครบไปครบ
ครบ
ใครหักอีกโดนเนี่ยใครหักอีกโดน
เจ้าเร็วๆฉันเพิ่มเลย
เฮงเฮงเฮง
เอานะ ฉันเองฉันเอง
เฮงเฮง
ฉันเป็นคนเฮงไม่ใช่แก
ฉันเฮงฉันเฮง
ฉัน
ไอ้หมาเป็ดเข้ามาทำไมลูกดิ๊กออกไป ลูกดิ๊กอะไรเนี่ยหนังไฟลูกดิ๊กไปลูกดิ๊กไปไปเลยไปเฮ้ยพี่จะอะไรเนี่ยออกไป นี่อะไรเนี่ยออกไปน้องแก้มแก้มแก
ไปแจกต้นไผ่นี้ได้ยังไงเนี่ย
ไป
เปล่านะฉันไม่ได้ซ่อนนะไม่รู้ใครเอามาเด็บเอาไว้ตรงนี้ก็ไม่รู้อ่ะ
โกงถึงว่าเดี๋ยวป๊อกเดี๋ยวป๊อกป๊อกเอาป๊อกเอาไอ้เราก็เสียเอาเสียเอา
นางไฝ
ฮะ
โทรไปเรียกผัวแกมาจับมันเข้าคุกอย่า อย่า
อย่า
บอกได้ยังไงเนี่ยฮะ
อย่า เฮ้ยไอ้ดุ๊กดิ๊กเฮ้ยเฮ้ย นางเอียจะไปไหน ไปผ้าหลุด
เปล่าไม่ไปจ้าไม่ไปจ้าเพราะคิดกันใช่ไหมเปล่าจ้า
แกกับนางเอียด แกกับนางเอียดใช่ไหม
จะไม่ได้ทำจะไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเลยเอาของพี่คืนไปให้หมดเลยไป
ไม่เอา
คือให้พี่เสร็จแล้วนะแล้วก็ให้หนี้ที่พี่ติดฉันด้วยฉันปลดหนี้ให้พี่หมดเลย
จริงนะ
เจ๊งแจ้
นี่นางเต่า
อะไร
แกเป็นพยานฉันด้วยมันคืนของวันนี้ให้ฉัน แล้วมันยังยกหนี้เก่าให้ฉันด้วย
จ้าจ้าจ้าฉันเป็นพยานให้ จำไว้นะมึง
ดีมากแล้วก็ออกไปพ้นบ้านฉันแล้วอย่ามาให้เห็นหน้ามึงจะให้ทั้งหมาทั้งตำรวจไล่กัดหมดเลยไปไม่ออกไม่ได้
จ้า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  สารู้
ขี้โกง
บอกนะนี่มึงอย่ามาเล่นนะ
จะไปบอกให้ทั่วเลยมันขี้โกง ดีนะฉันได้เงินคืนอุ้ยสร้อยนี่ก็คืนด้วย
ไหวฮะฉันว่าไอ้หมาตัวเนี้ยมันต้องรู้แน่ๆเลยมันถึงได้เข้ามาช่วยเราอะ
มีชีวิตที่สุขสบายไม่เดือดร้อนกังวลในแต่สบายมีเธอนะดีตรงที่เรา
นางใส ฮะฉันว่าไอ้หมาตัวเนี้ยมันต้องรู้แน่ๆเลยมันถึงได้เข้ามาช่วยเราอะ
เพี้ยนหรือเปล่าฮะหมา มันจะไปรู้ได้ไง
ใครจะไปรู้ล่ะมันอาจจะเป็นหมาฉลาดก็ได้
เอา
ใช่ไหม เอ็งรู้ใช่ไหม ว่านางแจ่มมันซ่อนไพ่รู้เหรอ
นางเต่า เองก็ไม่ได้เสียไพ่นี่หว่าไพ่ก็ได้นะฮะและเองเพี้ยนเนี่ยเหรอพูดภาษาหมาได้ด้วยอะฮะบ้าอีบ้า
ทำไม
นี่ไอ้ดุกดิกเองจะไปไหนก็ไปไปพ้นหน้าพ้นตาไปเบื่อ
มันอุตส่าห์ช่วยเรานะเว้ย
นะ อย่ามาหันมองหน้าฉันอีก ทำมันเมินทำไมอีกนี่มันต้องโดนมันต้องโดนบ้าง
นางสายอย่าไปทำอะไรมันนะสงสารมันมันอุตส่าห์ช่วยเรา
ทำไมมองหน้าฉันทำไมฮะ มันเป็นหมามันเป็นหมาจะรู้เรื่องอะไร
อีบ้าก็มันเป็นหมามันยังช่วยเราโอ้ยน้องสายให้มันช่วยเราด้วยเว้ยสงสารมันโหจะไม่ได้มาเลยแย่เลยนะ
ไป ฮะ
เอายากันยุงมาให้ด้วย ไม่ต้องขอบใจหรอก รู้แล้วนะว่าเต่าเขาเล่าให้ฟัง นะเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ดุกดิกนะป่านนี้นะแม่ไฝโดนโกงไปเยอะแล้ว หมดเนื้อหมดตัวเลย <laughs> ดีมากขอบใจนะดุกดิกเนาะ
น้าหมาย หายหัวไปไหนเนี่ยฮะ ฉันบอกให้ซักเสื้อผ้าต่อให้เสร็จ น้าหมาย
เดี๋ยวก่อนจ้าเดี๋ยวไป หมดเวลาแล้วลูก ไปก่อนนะรออยู่นี่ รออยู่นี่รออยู่นี่
น้าหมาย
เข้าใจป่ะ รู้แล้ว
เฮ้ย ทำไมคนดีๆอย่างจ่า ถึงต้องมีเมียใจร้ายอย่างนี้ด้วยนะ ไม่เข้าใจเลย
อะไรเนี่ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเนี่ย
สวัสดีจ้าครูขอโทษนะที่มาสาย ให้ครูเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
แล้วดอกไม้ของใครเอ่ย
ฉันจะโกหกแกไปทำไม ไม่เชื่อนะ ให้ฉันสาบานที่ไหนก็ได้
ตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยที่คุณหมอกลางหาวปฏิเสธยายน้องนุชเนี่ย ก็เพราะว่ามีคู่มั่นอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ฉันนะอุตส่าห์หลงชื่นชม รู้ว่าที่ไหนได้คุณหมอกลางหาวอ่ะ ใจร้ายที่สุดมีคู่มั่นอยู่แล้วแบบก็ยังไปจีบยายน้องนุชอีกอ่ะ
แล้วนี่ยายน้องนุชรู้หรือยัง
รู้แล้วอะสิร้องไห้อยู่ในห้องน้ำแน่ฉันนะสงสารยายน้องนุช เกลียดจริงๆผู้ชายมากๆแบบเนี้ยถ้าฉันเป็นยายน้องนุชแล้วก็ฉันจะจับคุณหมอกลางหาวนะตอนซะให้เข็ดแล้วฉันจะเอาไปโยนให้เป็ดมันกิน เอาแล้วแกจะไปไหนอะ
คุณหมอไปชวนเล่าให้คุณฟังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เมื่อเช้านี้เองแต่ที่แรกคือ แต่ที่แรกหนูไม่รู้เรื่องเลยนะคะไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ โอ๊ย ปวดท้องโอ๊ยหนูปวดหัวขอตัวก่อนนะคะ
ชน คุณนุชครับ ผมมีเรื่องจะอธิบายนะครับ เดี๋ยวสิครับเดี๋ยวคุณนุชฟังผมก่อนนะครับ
น้องนุชรู้เรื่องหมดทุกอย่างแล้วล่ะค่ะคุณหมอ
ไม่หรอกครับที่คุณนุชรู้นะโกหกทั้งหมดเลยครับ
แล้วเชื่อคุณมี่ใช่ไหมคะ
มี่ใช่ครับ คือแต่ว่ามี่ไม่ใช่ครับคือมี่เขา
คุณมี่อ่ะ เธอคงเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อม แล้วก็ดีกับคุณหมอมากกว่าที่น้องนุชดีกับคุณหมอใช่ไหมคะ คุณหมอถึงได้เลือกเธอ
โอ้ยคือมันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือมี่เขาเป็น คือเขาไม่ได้เป็น โอ้ยยังไงวะ อ๋อ คือมี่เขาเป็น
คุณหมอ
ครับ
นี่ค่ะ
ครับ
ห้องน้ำหญิงนะคะ
อ๋อ <laughs> คือ ห้องน้ำหญิงครับ
ค่ะ
งั้นก็เชิญผู้หญิงครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ ไม่เป็นอะไรมากนะครับ แค่ท้องอืดนิดๆหน่อยๆนะครับอาหารไม่ค่อยย่อย
แต่คุณหมอเก่งเลยนะครับแค่จับดูก็รู้เลยครับ
โอ้แน่นอนครับเพราะที่บ้านผมนะครับก็เลี้ยงอย่างนี้เหมือนกันครับตัวยาวเท่านี้เลยนะครับที่เจ้าแบดผิดครับ
หมอพี่ชน
เฮ้ยกู นี่คุณหมอ ผมกำลังมีคนไข้คุณหมอก็เห็น
ออกมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนเนี่ยออกมาตรงนี้ ออกมาพูดกันให้รู้เรื่องก่อนด้วยตรงนี้
หมอครับ ผมกำลังตรวจคนไข้อยู่นะครับถ้าหมออยากจะเข้ามาคุยกับผมเนี่ยหมอเข้ามาตรงนี้สิครับเข้ามาคุยใกล้ๆครับ
มาตรงนี้ดีกว่า
คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับคุณหมอกลางหาวก็เป็นอย่างนี้ครับชอบโวยวายในโรงพยาบาล
ครับคุณหมอผมลาแล้วนะครับคุณหมอ
อ๋อขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
หมอ มารยาทซะเลย
เดี๋ยว คุณหมอไม่ชนคุณไม่ใช่ลูกผู้ชายนี่หว่า คุณใส่ร้ายทุกคนให้เข้าใจผมผิด แม้แต่คุณลุงคุณน้ำอ่ะคุณทำได้ไงฮะ
คุณหมอกลางหาว คุณนะเข้าใจผิดแล้ว ไม่ทุกคนครับคุณหมอไม่ทุกคนครับ ยังเหลืออีกหนึ่งคนนะคุณหมอ
ใคร
ก็ คุณลุงของผมนี่ครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับคุณลุงเนี่ยกำลังไปประชุมที่ต่างจังหวัดอยู่ครับก็เลยไม่รู้เรื่องนี้ครับแม่ถ้าคุณลุงรู้เรื่องนี้นะครับดีไม่ดีนะครับรู้ยันแม่บ้านพนักงานนักการโรงพยาบาลเลยนะครับเพิ่มแล้วเนี่ยรู้ไปถึงบ้านข้างเรือนเคียงด้วยครับ
นี่คุณหมอ
โอ้ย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 
ปล่อยครับปล่อยครับปล่อยครับใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นๆครับใจเย็น
ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นเท่านั้นสามจบครับ
ไม่มีมารยาทเลยสงสัยต้องต้มหนังสือมารยาทกินซะละ
หมอครับอย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมาครับใจเย็นนะครับใจเย็นท่องนะโมสามจบ1 2 3
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
โอ้ครับคุณน้ำ
ขอบคุณนะคะสำหรับดอกไม้
โอ้ยด้วยความยินดีครับคุณน้ำ
จริงสิคะ คุณหมอทราบได้ยังไงคะว่าน้ำชอบกุหลาบสีขาว
โอ้เรื่องนี้มันไม่ยากเลยครับสำหรับคนที่มีความสามารถอย่างผมเนี่ยนะครับ คุณลุงคุณน้ำเนี่ยเป็นคนบอกผมเองครับว่าคุณน้ำเนี่ยชอบดอกกุหลาบสีขาวครับ
น้ำนึกแล้วเชียว แล้วนี่น้ำโทรมารบกวนคุณหมอหรือเปล่าคะ
โอ้อ๋อเรื่องนั้นเหรอครับ ที่คุณน้ำ ฮัลโหล ฮัลโหล คุณน้ำครับคุณน้ำยังอยู่หรือเปล่าครับอ๋อครับครับครับผม
ฮัลโหล ฮัลโหล
ครับโอ้ เย็นนี้เหรอครับ ผมมีงานนะครับคุณน้ำแต่ไม่เป็นไรครับผมปลีกตัวได้ครับ ได้ครับแล้วผมจะไปรับคุณน้ำนะครับ เราค่อยไปทานข้าวกัน ครับผมไปรับที่โรงเรียนนั่นแหละครับครับ อุ้ย อุ้ยคุณน้ำชมกันอย่างนี้ผมก็เขินแย่สิครับ <laughs> อ๋อ และอีกอย่างนะครับ คุณหมอกลางหาวเขาก็ยืนอยู่ตรงนี้ด้วยครับเดี๋ยวคุณหมอกลางหาวเขาได้ยินเข้าเนี่ยเขาล้อผมแย่เลยครับผมอายเลยครับคุณน้ำ <laughs> เหมือนกันครับคุณน้ำ ผมก็รักคุณน้ำเหมือนที่คุณน้ำรักผมนั่นแหละครับ ครับ อ๋อครับ อ๋อทีเดียวนะครับครับ พอใจหรือยังครับคุณน้ำอีกทีเหรอครับ ฮะ ได้ครับ พูดอย่างนี้เขินแย่เลยครับคุณน้ำ ก็ได้ครับ จ้าที่รัก แล้วเย็นนี้เจอกันนะจ้าที่รัก บ๊ายบายจ้าที่รัก ผมคงไม่มีเวลาคุยกับคุณหมอแล้วนะครับเพราะว่าผมต้องรีบไปเคลียร์งานนะครับเพราะเย็นนี้ผมมีนัด <laughs> อ๋อ ยาบำรุงหัวใจนะ2 ซีซีฉีดให้ด้วย <laughs> โอ้ยสบายใจจริงเลย
คุณหมอครับอย่าคิดมากครับ หมอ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 ครับหมอหมอหมอครับ หมอลุกขึ้นมาคุยกันดิครับหมอเอ้ย โธ่ นี่คุณหมอนอนอยู่อย่างนี้เนี่ยแปลว่าคุณหมออยากให้ผมตรวจให้ใช่ไหมล่ะโอเคครับโอเคเดี๋ยวผมตรวจให้ก็ได้นะครับเริ่มจาก เอาวัดไข้ดีกว่านะครับตรงไหนดีตรงนี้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 ตรงเอ้ย นี่
ใคร แต่ไม่นานเธอก็เข้ามา